All Star Super Match 2025 ไทยเกาหลี ไทยได้อะไร เกาหลีได้อะไร สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง108 CHANNEL นะครับ ผ่านไปแล้วสำหรับวอลเลย์บอลกระชับมิตร All Star Super Match ระหว่างทีม ดาวรุ่ง All Star ของไทย แล้วก็ทีมเกาหลีใต้ ที่จริงก็มีทั้งผู้เล่นที่เป็นดาวรุ่ง ผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูง และผู้เล่นที่เป็นตัวหลักของทีมชาติ ผลปรากฏว่า All Star ที่เป็นวัยรุ่นดาวรุ่ง เมื่อวันที่ 19 ไทยก็ชนะเกาหลีไป 3-1 เซตนะครับ ในส่วนของ All Star ชุดใหญ่ ไทยก็ชนะเกาหลีไป 3-1 เซตของวันที่ 20 เมษายน ที่จริงไทยเองก็ไม่ครบนะครับ ยังขาดผู้เล่นหลักๆที่เป็นตัวทีมชาติ ที่อยู่ในลีกต่างประเทศ เช่นอัชราพร บุ๋มบิ๋ม พิมพิชยา พรพันธ์ ปิยนุช ขาดไปถึง 5 คน ในฝั่งของเกาหลีใต้เขาก็ขาดไปสัก 3 คน ก็มีอินดายอนซึ่งเป็นเซตเตอร์ของฮุนได และพโยซึงจู ซึ่งเป็น ตัวตบเมื่อก่อนเล่นของ IBK อันโตสตอนหลังมาก็ย้ายทีมไปแล้ว แล้วก็มีผู้เล่นที่เป็นตัวตบอีกคนหนึ่งนะครับ ตัวสูงสูงเท่ากับพโยซึงจูนี่แหละ แต่ผมจำชื่อไม่ได้ ดูเหมือนเธอจะสังกัดทีมฮุนได ทีมเดียวกับวิภาวีสีทองเมื่อ2ฤดูกาลที่ผ่านมา วันนี้จะมาวิเคราะห์ว่าการที่ทีมชาติไทยนำโดยโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร พาน้องๆที่เป็นยังสตาร์ดาวรุ่งกับทีมชาติพี่ๆ 2-3 คนที่เป็นทีมชาติชุดใหญ่ ไปกระชับสัมพันธไมตรีระหว่างไทยกับเกาหลี ดูซิว่า แมตช์2แมตช์นี้นะครับ ไทยได้อะไรเกาหลีใต้ได้อะไร บทบาทของสมาคมบทบาทของโค้ชออส บทบาทของทีม และผู้เล่นที่เป็นดาวรุ่งผู้เล่นที่เป็นทีมชาติ บทบาทของใครเป็นอย่างไรบ้าง บทบาทคนที่หนึ่งที่จะต้องพูดถึงคือโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรนะครับว่า ผลของการที่ท่านพาลูกทีมไปทัวร์ กับเกาหลีใต้ในครั้งนี้ เป็นอย่างไรบ้าง ข้อที่1ครับโค้ชออสได้พิสูจน์ตัวเองนะครับเพราะว่ามีแฟนๆโดยเฉพาะแฟนชาวไทยบอกว่าโค้ชออสไม่ได้ทำทีมมาแล้ว8ปี การมาทำทีมในครั้งนี้จะไหวไหมโค้ชออสได้เรียกผู้เล่นมาฝึกซ้อมเป็นเวลาเกือบ1เดือนนะครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์จริงที่ได้ประลองกับเกาหลีใต้ เกาหลีใต้ก็ถือว่าเป็นทีมระดับโลกเล่นใน VNL ชิงแชมป์โลก จึงเป็นคู่ต่อสู้ที่ประมาทเขาไม่ได้ แล้วลีกในเกาหลีใต้เองซึ่งมีอยู่7ทีมก็เข้มแข็งมาก เล่นกันแข่งกันสัปดาห์หนึ่ง2ครั้ง และเล่นกันแข่งกันทั้งหมด3รอบใน1ฤดูกาลเพราะนั้นผู้เล่นเขาจึงมีโอกาสได้พัฒนา จะเห็นว่าลูกเสิร์ฟของเกาหลีใต้เสิร์ฟได้ดีมาก แต่ข้อผิดพลาดอื่นๆลูกตบลูกบล็อกลูกหยอดก็อาจจะผิดพลาดไปบ้าง ครั้งนี้จึงเป็นการพิสูจน์โค้ชออส ทั้งการฝึกซ้อมการควบคุมทีม การวางแท็กติกการแก้ไขเกม แล้วก็การลงแข่งขันจริงๆการไม่ได้ทำทีมมา8ปี แล้วมาทำในครั้งนี้ผลงานก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นกัน ประเด็นที่2ของโค้ชออสก็คือถึงแม้ว่าท่านไม่ได้ทำทีมมา8ปีแต่ท่านก็ทำหน้าที่เป็นประธานเทคนิคของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยซึ่งก็คิดว่าความคิดของท่านสมองของท่านก็ไม่ได้ปิดนะครับ ถึงแม้ว่าจะดูการทำทีมของโค้ชทีมชาติหรือโค้ชทีมชาติอื่นๆท่านก็ต้องมาคิดวิเคราะห์ ช่วยโค้ชทีมชาติไทยในการวางเทคนิควางแท็กติกหรือว่าเสนอข้อคิดเห็น ในการทำทีมของ ผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหญิงหรือผู้เล่นชายในนามของทีมชาติ ข้อที่3ที่ผมมองดูก็คือเป็นการเปิดตลาดในเอเชีย เป็นการที่ จะให้สโมสรต่างๆในเอเชียไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจีนเกาหลีใต้โดยเฉพาะเกาหลีใต้เราเคยมี ผู้เล่นของเรา เล่นในลีกของเกาหลีใต้โคโววิลิก3คนนะครับในฤดูกาลปี24ก็คือมีพรพันธ์มีโมเมและก็มีวิภาวี แล้วก็ได้มีสาวไทยหลายคนมาดราฟตัวนะครับ ก่อนหน้านี้ในปี25ก็มีนุกนิก มีดลพรมีกันทิมากุบแก้ว วันนี้ก็ถือว่า หลายคนไม่ผ่านการรับตัวทีนี้การที่โค้ชออสพามาเล่นจริงๆให้เกาหลีใต้ดูเต็มรูปแบบ ก็ทำให้โค้ชหลายคนได้เห็นแล้ว กติกาแก้วพินก็เคยมาเล่นสั้นๆกับทีมรู้สึกจะเป็น GS Caltex นะครับวันนี้ได้เห็นแล้ว ว่าพัฒนาการของกติกาแก้วพินเล่นลูกตบ ได้ตบได้หนักมากแม้กระทั่งเฮดโค้ช คังซองฮยอง ของ All Star ซึ่งปกติท่านก็ทำหน้าที่เป็นโค้ชของฮุนไดก็ยังชมนุกนิกก็ไม่แน่นะครับนุกนิกอาจจะเข้าตาอาจจะถูก ดึงตัวไปเล่นทีมฮุนได นี่เป็นการเปิดตลาดในระดับเอเชีย ในระดับอาเซียนเชื่อว่า หลายทีมแฟนๆในอาเซียนแฟนๆในเอเชียก็คงจะติดตามดูความเคลื่อนไหวของทีมไทย ข้อที่4ของโค้ชออสเนี่ยเป็นการเตรียมทีมท่านผู้ชมเพราะว่าปี 2025 ก็มีการแข่งขันระดับนานาชาติ เริ่มต้นด้วย VNL ในเดือนมิถุนายน และก็ตามด้วย CV League ซึ่งเป็นวอลเลย์บอลระดับอาเซียน และก็ตามด้วยชิงแชมป์โลกในเดือนกันยายน และก็ตามมาด้วย ซีเกม ในเดือนธันวาคม โดยเฉพาะชิงแชมป์โลกที่ไทยเป็นเจ้าภาพก็ต้องเตรียมทีมดีๆนะครับสร้างศรัทธา สร้างการตลาดให้แฟนๆมีความเชื่อมั่น และก็ปรากฏต่อสายตาของสโมสรทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นยุโรป ญี่ปุ่น และก็เกาหลีซึ่งเป็นตลาดของทีมชาติไทย ข้อดีข้อที่ 5 ของโค้ชออสเราได้เห็นการแก้เกมนะครับโดยเฉพาะ ช่วงแก้เกมทีวีก็ได้ถ่ายทอดทั้งภาพทั้งเสียงให้เราดู จะเห็นว่าท่านจะมีข้อแนะนำให้กับผู้เล่นทุกครั้ง โดยเฉพาะตัวผู้เล่นที่เป็นตัวกระจายบอลก็คือเซตเตอร์ ท่านบอกเลยว่าเซตเตอร์เมื่อรับลูกมาแล้วก็ จ่ายให้ใครก็ได้ 3 คน จริงๆแล้วเซตเตอร์ก็ต้องตัดสินใจว่าจะจ่ายให้ใครไม่ว่าจะเป็นหัวเสาบีหลังหรือว่าจะเล่นลูกหยอดหรือบอลเร็ว การกระจายบอลไปให้ผู้เล่น ได้มีโอกาสเล่นหลากหลายจะเป็นเรื่องที่ดีทำให้คู่แข่งจับตัวยาก ไม่เหมือนเกาหลีนะครับเกาหลีสังเกตดูเขาพยายามจ่ายบอลไปให้ เบอร์ 15 อีกคนหนึ่งที่สร้างปัญหาให้เราที่เกาหลีมักจะจ่ายลูกไปให้ก็คือยุนจูเบอร์ 9 ท่านผู้ชมโดยเฉพาะ ในเซตที่ 4 ปลายปลายเซตคนนี้ทำแต้มได้เยอะทีเดียว แต่การที่เซตเตอร์มุ่งจ่ายบอลให้แค่คนสองคน จะทำให้ฝั่งตรงข้าม เดาทางได้ถูก จุดนี้เราต้องชื่นชมในการแก้เกมของโค้ชออสซึ่งท่านจะ เฝ้ามองเฝ้าวิเคราะห์และก็มีข้อแนะนำให้กับผู้เล่นได้ตลอด ข้อที่ 6 ของโค้ชออสที่ผมวิเคราะห์ได้ก็คือการควบคุมอารมณ์ ความเป็นผู้ใหญ่ วุฒิภาวะของท่านสูงมาก อาจจะเป็นเพราะโค้ชออสที่ผ่านมาก็เป็นกรรมการสมาคมเป็นประธานเทคนิค ซึ่งจะเป็นฝ่ายบริหาร ความเป็นคนที่คลุกคลีอยู่กับคนบริหารคนจึงทำให้ท่านแสดงภาวะผู้นำวุฒิภาวะความสงบนิ่งความเยือกเย็นสุขุมได้ดี โดยเฉพาะได้เห็น ช่วงที่ดลพรยูฟ่าได้ประท้วงซึ่งก่อนหน้านี้ยูฟ่าก็ประท้วงนะครับก่อนที่จะประท้วงแบบรุนแรงใน เซตที่ 4 ซึ่งเป็นลูกท้ายๆที่เธอตบไปทัดแล้วกรรมการไม่ให้ และสุดท้ายเธอก็ตบ ปิดแมตช์ไป ก่อนหน้านี้ยูฟ่าก็เคยประท้วงโค้ชออสก็เพียงแต่ยิ้มๆแล้วก็ตบไหล่เพราะรู้อยู่แล้วว่าเป็นวอลเลย์บอลกระชับมิตรแล้วก็ไม่มี VAR ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่ากรรมการไม่ทันเกมดูไม่ทัน โดยเฉพาะการประท้วงคำตัดสินของกรรมการ ในเซตที่ 4 ซึ่งเธอตีไป ติดทัดแล้วกรรมการไม่ให้ ซึ่งคิดว่าเกมนี้คง ทำให้ผู้เล่นเครียดเพราะว่าคะแนนมันไล่สูสีกันตั้งแต่แต้มที่ 20 มาเท่ากันที่ 24 ต่อ 24 25 26 27 ต่อ 27 29 ต่อ 29 แต่ดูโค้ชออสท่านก็เพียงแต่ยิ้มยิ้มแล้วก็มองไปที่กรรมการก็คงส่งสายตาในเชิงที่ว่า ท่านก็ช่วยทำหน้าที่ให้มันยุติธรรมหน่อยเด็กๆประท้วง ซึ่งก็แตกต่างจากโค้ชทีมชาติคนอื่นๆนะครับที่บางคนก็ขว้างแฟ้มบางคนก็ ใส่อารมณ์ หงุดหงิดเถียงกรรมการหน้าดำหน้าแดงซึ่งเราเคยเห็นอยู่ โค้ชออสคงมองว่านี่เป็นแมตช์กระชับมิตร แล้วก็ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆท่านก็มองว่าไทยมีแต่ได้กับได้โดยเฉพาะ ในแมตช์นี้เกมนี้เราก็เหนือกว่าเกาหลีอยู่แล้ว แล้วก็โอกาสที่ผู้เล่นของไทยจะมาเล่นที่โคววีลีก ได้รับการคัดเลือก มาเล่นที่สโมสรของเกาหลีใต้ ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดี ความผิดพลาดซึ่งเกิดขึ้นจากกรรมการของเกาหลีเองหรือผู้เล่นของเกาหลีเองก็รู้อยู่แล้วว่าทัดแต่ก็ไม่บอก ยอมที่จะรักษาสัมพันธภาพมิตรไมตรีเพื่อ ผลอันดีในข้างหน้าจะดีกว่า คนต่อมาที่อยากจะพูดถึงก็คือโมเมธนัชชาสุขสดนะครับซึ่งเป็นกัปตันทีม มาในรอบนี้ฟอร์มของเธอดีมากฟอร์มแข็งแกร่ง ตบเป็นตบตาย แล้วก็ top score ด้วยทำแต้มได้23แต้ม ตบแรงตบทัดตบฉีก โมเมเมื่อสมัยอยู่ไฮพาร์ทในซีซั่นหนึ่ง ค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของการเล่นนะครับเธอเองก็เคยเจอพรพันธ์ แล้วก็เคยร้องไห้กอดพรพันธ์ก็คงจะ เสียอกเสียใจในฟอร์มของตัวเองซึ่งเล่นไม่ค่อยดีนะครับคือตบไม่ค่อยแรงแล้วก็ตบไม่ตายตบไม่ฉีก จึงไม่ได้รับการต่อสัญญาทันทีใน ซีซั่น2เธอไปเล่นที่ลีกยุโรปแต่ปรากฏว่าทีมไฮพาร์ทมีปัญหา ผู้เล่น เล่นไม่เข้าขากันทีมอยู่อันดับบ๊วยเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาของทีมไฮพาร์ทในขณะนั้นก็เลยมองว่าน่าจะเอาโมเมกลับมาเพราะว่าเธอเคยเล่นความคุ้นเคยกับโค้ชระบบของทีมเธอน่าจะเข้าใจ เมื่อเอามาแล้ว โค้ชก็จะปรับว่าโมเมธนชาของเรามีจุดอ่อนอะไรบ้างประกอบกับไปเล่นที่ลีกยุโรปฟอร์มของโมเมดีเหลือเกินท่านผู้ชมก็เลยกลับมา แต่พอโมเมกลับมาในไฮพาร์ทในซีซั่นนี้นะครับท่านผู้ชมปรากฏว่าฟอร์มของเธอดีมากพาทีมขึ้นสู่อันดับกลางๆของตาราง เข้าใจว่าพอเธอไม่ได้รับการต่อสัญญาจากไฮพาร์ทในซีซั่น2ในช่วงแรกเธอคงกลับไปฝึกซ้อมไปหาจุดบกพร่องแก้ไขปัญหาของตนเองจนกระทั่งฟอร์มของเธอโดดเด่น แม้กระทั่งโค้ช all star ของเกาหลีนะครับคังซองฮยองก็ยังบอกเลยว่า ทำไมโมเมแข็งแกร่งและก็เล่นดีตบดีเหลือเกิน นอกจากตบหนักตบแรงแล้ว ลูกตบตรงของเธอก็เดาทิศทางยาก นี่คือคำชมของโค้ช all star เกาหลี หรือว่าโค้ชฮุนไดนั่นเองท่านผู้ชม ข้อที่ 2 ของโมเมธนัชชาก็คือต้องชื่นชมในความเสียสละ ทำเพื่อชาติ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ 2 วัน ยายของเธอซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลเลี้ยงดูเธอมา รวมทั้งสนับสนุนให้เธอได้เล่นวอลเลย์บอล ก็ได้เสียชีวิตลง ซึ่งคนที่รู้ก็มีแต่หัตถยานะครับ เตยซึ่งนอนอยู่ห้องเดียวกัน เท่านั้นที่รู้ โมเมไม่ยอมบอกใครนะครับ คง คิดว่าถ้าบอกไปแล้วจะทำให้เพื่อนร่วมทีมหรือโค้ชสตาฟโค้ชวิตกกังวล และอาจจะมีผลต่อขวัญกำลังใจของทีมในการแข่งขันในครั้งนี้ ข้อนี้ก็ต้องชื่นชมโมเม ในฐานะหัวหน้าทีมมีภาวะผู้นำและก็ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้ดี คนต่อมาที่โดดเด่นและก็อยากจะพูดถึงก็คือดลพรสินโพนะครับ หรือน้องยูฟ่า ซึ่งเธอก็เล่นดีนะครับ แข็งแกร่งทั้งเสิร์ฟทั้งตบ โดยเฉพาะการประท้วง หลายครั้งนะครับมีก่อนหน้านี้ ซึ่งโค้ชออสก็บอกว่ามันไม่มีภาพ replay ไม่มี VAR ก็เล่นกันต่อไป ลูกดิวท้ายๆในเซตที่ 4 ซึ่งก่อนจะปิดแมตช์ เธอก็ได้ทักท้วง โวยวายในความ อยุติธรรมหรือความไม่ทันเกมของกรรมการว่าเธอตบไปแล้วทัด แต่ทำไมเธอไม่ได้แต้มกลับให้แต้มไปที่เกาหลีซึ่งเกมกำลังสูสีคู่ขี้กันตั้งแต่แต้มที่ 20 เป็นต้นมา ข้อดีของการที่เธอทักท้วงและก็โวยวายในแต้มที่ เธอทำได้แล้วแต่ว่ากรรมการไม่ให้ก็คือทำให้ทีมตื่นจากภวังค์เป็นการรวมพลังของทีม ไม่อยากให้ยืดเยื้ออยากให้ จบ ที่เซตที่ 4 ซึ่งก็เป็นสถิติที่สวยถ้าเราได้ 3-1 ถ้าแข่งในเซตที่ 5 ก็ไม่แน่เกาหลีใต้กำลังได้ใจ ทีมไทยก็อาจจะท้อแท้ท้อถอยจากการตัดสินของกรรมการก็ได้ เอาจริงๆแล้วเกมก็มาสนุกในเซตที่ 4 นี่แหละครับเพราะว่าแต้มมันไล่กันมาสูสีคู่ขี้ตั้งแต่แต้มที่ 20 บุคลิกของยูฟ่าดลพรก็จึงเป็นบุคลิกที่จริงจัง แล้วเธอก็ไปเล่นที่ลีกญี่ปุ่นมาแล้วนะครับก็คงได้วิชาจากญี่ปุ่น คนต่อมานะครับบทบาทที่โดดเด่นก็คือนุกนิกมือเซตเตอร์ของเราซึ่งทำหน้าที่แทนพรพันธ์เกิดปราด นุกนิกได้รับการไว้วางใจจากโค้ชออสตั้งแต่ทีมเกาหลีได้บอกว่า ใน all star ซึ่งเป็นดาวรุ่งนะครับ ทางเกาหลีก็ขออนุญาตใช้ตัวประสบการณ์สูงมาผสมผสาน ก็คงจะมองว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ดูแล้วประเมินดูแล้วผู้เล่นของไทยดีกว่าสกอร์อาจจะขาด เกาหลีก็อาจจะขายหน้าไปมากกว่านี้ก็ได้ อย่างที่บอกนะครับเป็นแมตช์กระชับมิตรกันเพราะฉะนั้นมีอะไรก็บอกกล่าวกันระหว่าง2ทีมโค้ชออสก็เลยวางเกมให้นุกนิกณัฐณิชาใจแสน มาเป็นตัวเซตเตอร์ตั้งแต่วันที่19ซึ่งเป็น เล่นกับทีม all star ดาวรุ่งแล้วก็มาเล่นกับ all star ชุดใหญ่ในวันที่20นุกนิกเล่นได้ดีนะครับจนเข้าตาของโค้ชคังซองฮยองซึ่งเป็นเฮดโค้ชของ all star และก็เป็นโค้ชของฮุนได ชื่นชมเลยนะครับก็จับตาดูนะครับไม่แน่ว่าทีมฮุนไดอาจจะดึงตัวนุกนิกไปเล่นในโคโววีลีก ที่จริงนุกนิกก็เคยมา draft ในปี 25 ท่านผู้ชมปรากฏว่าไม่ได้รับการคัดเลือกแต่ว่าญี่ปุ่นก็ดึงไปเล่นนะครับ การมา draft บางทีมันก็ได้โชว์ฟอร์มไม่เต็มที่มันไม่เท่ากับการแข่งจริง นี่คือการเปิดตลาดของโค้ชออสของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับที่พา มือตบสาวๆมานะครับ มันแข่งจริงมันจึงจะได้เห็นท่านผู้ชม นอกจากจะโค้ชของเกาหลีสโมสรเกาหลีได้เห็นแล้วแฟนๆของเกาหลีก็ได้เห็น นะครับก็คงจะ เข้าตาแฟนๆมีเสียงเรียกร้องให้สมาคมให้สโมสรเลือก ตบสาวไทยไปเล่นที่โคโววีลีกคือรายได้เขาสูงท่านผู้ชมค่าจ้างสูง รายได้ดีถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าคนเกาหลีก็ธรรมดานะครับ คนเกาหลีเขาก็ต้อง ให้ค่าตอบแทนเลี้ยงดูคนเกาหลีด้วยกันของเราได้น้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมคนต่อมาที่เข้าตากรรมการเข้าตา ผมในฐานะผู้ชมคนหนึ่งนะครับก็คือวริศราศรีทาเลิศน้องเฟิร์นนะครับซึ่งเธอเสิร์ฟดีตบดีครับโดยเฉพาะในเซตที่1นะครับเธอไปเสิร์ฟถึงขั้นว่าเรานำ1-7แล้วลูกตบเธอก็ดีด้วยกระโดดตบก็กระโดดตบได้สูงแล้วเธอก็มีโอกาสไปเล่นที่ ลีกเวียดนามบ่อยๆท่านผู้ชม คนต่อมาที่เป็นดาวรุ่งและก็โดดเด่นจริงๆนะครับแจ้งเกิดแล้วในเวที ระดับชาติก็คือ น้องเปียโน ณัฐริกาวสารนะครับทำแต้มไป25แต้ม โดดเด่นทั้งเสิร์ฟทั้งตบนะครับตบดีตบเป็นตบตายเลยล่ะ คนต่อมาที่เป็นดาวเด่นนะครับเห็นว่าเข้าตาสโมสรหลายสโมสรนะครับก็คือ กันที่มากุบแก้วครับ ก็ เล่นได้ดีนะครับเป็นตัวตบที่ทำแต้มได้ดีเธอก็โชว์ผลงานได้ ยอดเยี่ยมเลยในการที่จะมาทัวร์ all star ไทยเกาหลีในครั้งนี้ อีกคนหนึ่งเลยที่เล่นได้ดีก็คือกติกาแก้วพินนะครับ เธอเคยมาเล่นสั้นๆนะครับที่ เกาหลีน่าจะเป็นทีม GS Caltex ประมาณ 6-7 แมตช์นะครับแล้วเธอก็ไม่ได้รับการต่อสัญญาผมเชื่อว่าฟอร์มเธอตบได้ดีทำแต้มได้หลายแต้มในครั้งนี้ผมเชื่อว่าเข้าตาสโมสร เข้าตาทีมโคโววิลีก เข้าตาแฟนๆเกาหลีแน่นอนนะครับก็รอดูนะครับว่าการมาทัวร์ครั้งนี้ของ ตบสาวไทยซึ่งหลายคนโชว์ผลงานได้ดี ส่วนหัตถยาและก็ทัดดาวตัว middle block นะครับ ลูกหยอดลูกเล่นเร็วเธอทำได้ดีได้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับเป็นแบ็คให้กับน้องๆส่งเสริมให้น้องๆได้ รับบอลแล้วก็ตบทำแต้มนะครับซึ่งเธอก็เล่นได้มาตรฐานสมกับที่ โค้ชออสให้เป็นตัวที่มาช่วยน้องๆคุมเกม ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่โค้ชออสสิ่งที่ทีมชาติไทย สิ่งที่ตบสาวไทยได้ทีนี้มาดูว่าเกาหลีได้อะไรบ้าง เกาหลีได้ดูตัวเองครับเพราะว่าช่วงหลังๆนี่เกาหลีแพ้ไทยมาตลอดนะครับได้ทบทวนดูได้ดูฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยที่จะไปประยุกต์ไปปรับใช้ ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือสโมสรของเกาหลีโค้ชของเกาหลีได้เห็น ฝีมือการเล่นเต็มทีมเต็มฟอร์มเล่นกันอย่างจริงจังมากกว่าการ draft ของตบสาวไทยซึ่งเมื่อก่อนทั้งนุกนิก แล้วก็ยูฟ่าดลพร ทั้งกันที่มาหลายคนนะครับก็ มาให้ ทางสโมสรของ เกาหลีมา draft แต่ก็ไม่ผ่านบางคนก็ผ่านนะครับวันนี้ได้มาเจอของจริงได้มาตบกันจริงๆให้เห็นนะครับก็ให้แฟนๆให้สโมสรให้โค้ชได้ดูก็คงจะมีโอกาสที่จะ ให้สาวไทยได้เล่นเพิ่มโควต้าเอเชียได้รับการคัดเลือก มาเล่นใน สโมสรโคโววิลีกของเกาหลีในโอกาสต่อๆไป ทั้งหมดนี้เป็นบทวิเคราะห์ความคิดเห็นส่วนตัว ในฐานะที่เป็นแฟนและก็ติดตามชมนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็โพสต์แสดงความคิดเห็นมาได้ครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.